สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมก็จะพามาเบิ่งวิธีการโน้มจันทน์ของสวนสุทธินะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดแล้วก็วิธีการคัดหน่วยนะครับโน้มลงมาแล้วเราก็ พร้อมที่จะคัดเลยนะครับ ก็ เบิ่งครับ ผมพาเฮ็ดเบิ่งครับ นะครับวิธีการโน้มก็ หาบันไดขึ้นก่อน ขึ้นได้บ่ โอ้ก็เบี่ยงเลยวะ ไม่ได้ ครับ อันนี้ วิธีการ เห็นมันเห็นป่าวะภาพเห็นป่ะครับ เห็นไหม เบิ่งโอ้ ขึ้นอีกนิดนึงบ่เห็นครับ มันบ่เห็นวิธีการเห็นครับ นี่ครับ เห็นแล้วนะครับ อยู่สวนก็จะโน้มให้มันเป็น ลักษณะคือว่าโน้มทีเดียวเลยครับบ่เห็ดดูครับ ขึ้นบ่ได้ ครับ นะครับการโน้มก็คือการ บังคับมาเลยนะครับโน้มให้มันได้เป็นกระโปรง ไม่ต้องมาบายมันอีกครับ ลงไปอย่างไร คือเอ็นไปคืองานครับ อย่างการใดเคียงเขาก็ตัดออกเลยครับ เพราะว่ามันเป็นการตัดปีกายครับตัวนี้ ไม่ได้ตัด นะครับ นะครับเดี๋ยวยับเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับโน้มมาแล้วครับ นี่ครับ การได้อันนี้มันหยิบตีกันครับจันแล้วก็ตัดออกครับการ นี่ก็โน้มมาขัด เอาออก เสร็จแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับวิธีการโน้มของสวนสุทธิครับ จะโน้มลงมาให้มันเป็นกระโปรงเทเดียวครับจะบ่เฮ็ดดูนะครับเพราะว่ามันแก่แล้วครับการนี่ แล้วเราก็จะขัดหน่วยห่อถุงให้มันแล้วเลยครับบ่ต้องมาบายอีกนะครับ นี่ผมก็จะไป นะครับขัดหน่วยให้เบิ่งนะครับ ครับ นี่นะครับเสร็จแล้ว วันนี้ผมจะขัดหน่วยนะวิธีการขัดหน่วยของสวนสุทธิอินทผลัม คัดออกเลยครับ คัดแล้วก็ห่อถุงมันแล้ว ครับ การคัดก็เอาออก นี่ไม่เอาออกอันนี้เอาออกครับ เอาออกเลยตัวนี้ นี่ครับ คัดลูกนะครับเด็ดออกให้มันห่างนะครับ เพื่อว่าเขาจะได้หน่วยใหญ่นะครับ นี่ครับนี่ก็คือเขาคัดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเขาจะช่อหนึ่ง ทางสวนสุทธิก็จะเอาไว้แค่ เส้นหนึ่งก็จะเอาไว้แค่ระยะห่างประมาณส่ำนี้แหละครับ ในการคัดแล้วก็ นี่ครับเห็นไหมครับ ในการคัดกับประมาณนี้ครับ เอาแทกในระยะนิ้วนะครับนี่ ของ ข้อหนึ่งพอดีครับข้อมือ กับข้อนิ้วผมพอดีนะครับ ระยะในการคัดนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวถุงมาห่อ แล้วก็ เอาผ้ามุงมาห่อก่อนแล้วก็ถุงมาห่อนะครับถุงชุนฟงห่อนะครับ การโน้มกิ่งผมจะบ่โน้มหลายรอบนะครับเห็นบ่ผมจะโน้มแค่รอบเดียว ให้มันเป็นรูปกระโปรงนะครับ ให้มันอยู่ในแนวนี้เลยครับถ้าว่าเขาไปเอาไว้โดนไปตัวนี้มันจะ ก้านตัวนี้มันอ่อนอยู่ครับช่วงนี้จักหน่อยมันจะแข็งตัวเขาจะไปจับไปโน้มไปง้ออีกบ่ได้มันจะหักมันจะเกิดการหักทันทีนะครับ ผมก็จบการวิธีการคัด ลูก นะครับ ให้กับพี่น้อง ผู้ติดตามดูนะครับว่า เอาไว้เยอะหรือไว้น้อยก็ตามรูปเลยนะครับผมก็ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ